สวัสดีครับแล้วก็เข้ากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับรถ Benz C สามห้าศูนย์ E คันนี้นะครับที่เข้ามารื้อทำการเปลี่ยนตู้แอร์ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับความเย็นนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับตอนนี้ช่าง แมนกับช่างแบงค์กำลังทำการรื้อนะครับเรามาดูกัน และนี่นะครับเข้าไปดูนะครับก่อนทำการรื้อนะครับเราก็จะทำการถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้นะครับว่าเรารื้ออะไรออกมาแล้วเราก็ประกอบกันเข้าไปได้เหมือนเดิมถ้าอยากไม่อยากให้รถเรามีอาการต้องมาเปลี่ยนรื้อคอนโซลรื้อตู้ออกมาอย่างนี้นะครับมันทำความสะอาดภายในรถให้สะอาดนะครับเพื่อที่จะไม่มีเศษฝุ่นปลิวฟุ้งเข้าไปเกาะในแผงคอยล์เย็นนะครับนะฮะคือฟิลเตอร์แอร์มันไม่ได้ปิดเต็มนะครับมันทำการล้างรถทำความสะอาดล้างแอร์ทุกๆสิบเดือนหรือหนึ่งปีนะครับรถท่านก็จะมีอายุของการใช้งานของพวกตู้แอร์คอมเพรสเซอร์แผงคอยล์ร้อนได้ยาวนานนะครับเดี๋ยวเรามาดูตู้ที่รื้อออกมากันนะครับ
Oh my god.
แล้วเมื่อเรารื้อตู้ของรถ Benz C สามห้าศูนย์ ออกมาแล้วนะครับเราก็จะมา test น้ำนะครับรั่วมากเลยนะครับลองซูมเข้ามานะครับซูมเข้ามานิ่งๆนะครับนี่นะฮะสามสี่จุดเลยนะครับนี่นะฮะสามสี่จุดเลย นะสามสี่จุดเลย นี่นะฮะเราจะทำการอย่างนี้นะครับให้กับท่านลูกค้าได้เห็นนะครับว่าเรารื้อตู้ของท่านลูกค้าออกมาแล้วก็ มา test ให้ดูก่อนนะครับว่ามันรั่วยังไงนะครับถึงจะเปลี่ยนตู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้ใหม่กันนะครับ และนี่นะครับคือตู้เก่านะครับนี่คือตู้ใหม่ โอ อี เอ็ม นะครับซึ่ง มีลักษณะที่กว้างและใหญ่กว่าทำให้ระบบระบายความเย็นได้ดีกว่านะครับนี่นะครับคือการทำงานของที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถแล้ว มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแอร์ก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการสดเพื่อย้อนกลับไปดูใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ